โอเค วันนี้เราจะมา โอ๊ย ตก มันยังไม่โหลด ไม่เป็นไร อะไรอ่ะ To boot โอเค วันนี้เราจะมาสอนวิธี เล่นโหมด อ่ะ แป๊บแป๊บแป๊บ ไป โอเค วันนี้เราจะมา สอนวิธีการ สอนวิธีการอะไรดี เล่นแล้วกัน อะไรเล่นวันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำยังไงให้เราเนี่ยแบบมือใหม่อ่ะ แบบอยากผ่านโหมดยากๆอ่ะเนี่ยโหมดยากๆโหมดธรรมดานะเนี่ยแบบธรรมดาในโหมด อื่นๆ เช่น Nightmare อะไรเงี้ย ไม่เช่น hard ดีกว่า คือ Nightmare มันทำไม่ได้อะอ่ะถึงแค่ hard แบบผู้เล่นใหม่อยากพิชิต hard แต่แบบทำไม่ได้อยากทำแบบโหมดโหดๆอ่ะ ไม่แน่ใจว่า ด่านคริสต์มาสทำได้ยังเพราะว่าไม่รู้อะ แต่ช่วยได้อยู่ นั่นก็คือ ตัวนี้เลย ก็คือเจ้า ตาล เจ้า อะไรอะ ซิซิเทอร์ไททันทีวีแมน นะ อันนี้เนี่ยดีมาก ๆ เลย คือเราสามารถผ่านดันโหมด hard ได้แบบ คือเอาตัวอื่นออกไปเลย มีตัวนี้ตัวเดียวอะ ผ่าน แต่มันต้องมาใช้คู่กับไอ้ตัวนี้สิประเด็น มันต้องมาใช้คู่กับ ไอ้เจ้าซานต้านะ ต้องเอามาใช้คู่กัน ส่วนถ้าไม่มีก็ไปให้เพื่อนมาช่วยก็ได้สำหรับ โอเค ต่อไปดิ ให้เพื่อนแบบขอเพื่อนให้เขาทำภารกิจ ส่วนโหมด Not Top Part มันก็น่าจะใช้แบบ ใช้ช่วยแบบช่วยทีมได้เยอะเลย แนะนำว่าให้เล่น3คนจะผ่านนะ เล่น3คนอะผ่าน แน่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 ๆบอกเลยแน่แน่ แน่แน่ๆเอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไป ไม่เราวันนี้เรามาบอกวิธีเราไม่ได้จะเล่นให้ดู คือตัวเนี้ยคือเราสามารถเอามาแบบ ทำภารกิจให้หมดได้แบบนี้ เนี่ยทำให้ภารกิจหมดเลย หรือใครอยากทำ mission ก็ได้ อยากให้ mission มันแบบ เสร็จทุก mission แบบอยากเอาชนะให้ทุก mission เลย หรือว่าเราอยากจะได้ตัวนี้เราก็ต้องมีอันนี้แบบเอามาฟาร์มเป็นตัวฟาร์มเงิน ก็ได้เช่นกัน เอาล่ะ ส่วนว่ามันจะเล่นยังไงก็แล้วแต่เลย แล้วก็ เจ้า map บัตเทิล สองเท่าเยี่ยมงั้นฉันจะให้ตัวนี้แกฉันก็จะได้สองอันคืนสาม ปรากฏบิดเรียบร้อยครับมันตัวโหดขนาดนี้แล้วมันเอาอีกรอบไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าเราทำไปเสร็จแล้วคือมันได้ครั้งเดียวมันเป็น quest ไงมันไม่ใช่แบบสุ่มที่แบบจะได้แบบมาใหม่เรื่อยๆ เอาละโอเค ทำไงต่อดี ลืมละโอเค ถ้าเล่น3คนมันจะมีโอกาสผ่านถ้าเพื่อนไม่ว่างมาเล่นก็ขออันนี้ขอตัวนี้เพื่อนแบบเพื่อน เข้าเกมแป๊บนึงสิเอาตัวนี้ให้เราหน่อยเราจะไปฟาร์มของตัวเองได้เช่นกัน เอามาฟาร์มแบบเอาอีกตัวหนึ่งอะฟาร์มแล้วก็ได้อีกมาอีกตัวหนึ่ง แล้วก็เอาตัวเนี้ย คืนเพื่อน แล้วก็เอาตัวที่เราได้มาใหม่อะเอามาเล่นเลย ได้นะมันได้ แต่มันติดอยู่ตรงที่ว่าเพื่อนเขาเนี่ยจะให้หรือเปล่าแบบเฮ้ยจะบิดหรือเปล่าบิดเอาแบบไปแจกคนอื่นอันนี้ไม่ใช่แจกสิอะไรนะเอาไปให้คือมันเอาให้ไม่ได้นะทุกคนจะบอกว่ามันเอาไป trade ไม่ได้คือมัน trade ได้แหละมันไม่ได้กั้นไม่ให้ trade แต่ว่า เราจะไม่ได้มันมาอีกเลยตลอดกาล ถ้าเราให้เขาไปแล้วอะ บอกไว้เลยนะ บอกไว้เลยนะขอเตือนเตือนเตือน คลิปนี้มีค่าน้อยจริงๆ แค่อย่าทำคลิปยาวตัดนาน คลิปนี้ไม่ตัดหรอก ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย เหมือนจะมีอีกข้อหนึ่งอ่ะ อ๋อใช่ใช่ใช่ถ้าเกิด ไม่มีเพื่อนเล่นก็ ฟาร์มเอาเองแล้วกัน <laughs>